ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาหาเห็ดหาดอกกระเจียวนะคะ นี่นะคะ ก็แม่ผู้ใหญ่ก็ เลาะหาเห็ดนะคะ ก็ยังไม่ได้นะคะ จะพาเลาะเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็เจอแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เห็ดระโงกขาวนะคะ FC ทุกท่านมาเก็บด้วยกันนะคะ นี่ก็เห็ดผึ้งนะคะ แต่เห็ดผึ้งคุณ มันมีเบอร์เดี๋ยวเนาะ
เอาคำเฮากินคือ
เห็ดผึ้งนี้ก็กินได้นะคะ เพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ก็เคยกินแล้วนะคะ เก็บดอกกระเจียวกันนะคะ ดอกกระเจียวดอกนุ่มๆนะคะ นี่มันจะเจออีกแล้วนะคะหนึ่งดอกนะคะสำหรับเห็ดระโงกนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ของพ่อผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ก็ยังได้เยอะกว่าแม่ผู้ใหญ่นะคะ นี่นะคะของแม่ผู้ใหญ่
คุณวรัญญานะคะสวัสดีจ้าแม่ผู้ใหญ่สูงๆเลยอยากกับมึงอยู่เฮ้ย
แม่นบ้า ค่ะวันนี้นะคะก็คนเยอะนะคะอยู่ที่ฝ่าย นี่ก็มีนะคะ
เขา
เห็ดเพิ่งเข้าเนาะนี่นะเนาะเห็ดเพิ่งเข้าก็แซ่บได้นี่นะเนาะ
ไป
แซ่บแซ่บแซ่บเนาะเมื่อกับเมื่อไปปลูกมันแล้วบัดนี้นะ
ไปหาน้ำปัญญาคนบูจังได้สิเธอจากเปล่า ผู้มั่นนะสู่คอยนี่
นี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งข้าวนะคะ ภาษาพูไทยเขาฮ้องว่าเห็ดผึ้งข้าวเด้อค่ะนี่ค่ะกินกันแซ่บแซ่บค่ะเห็ดผึ้งชนิดนี้นะคะ มื้อนี้นะคะ แม่ผู้ใหญ่เราได้เห็ดมืออันแกงเห็ดโงบนะคะวันนี้นะคะ
แล้วก็บ่เท่าไปแกงกับมันก็คือ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็กินได้นะคะ
เออแล้วก็มันหวานแล้วมันก็แบะออก
พายเด้อค่ะ ที่บอก จะเอาเป็นที่บอกเห็ดกะ คนกะ
อืม กายนั่นแหละคนกับชาว
ที่สอง แม่มันได้ลูกมันพร้อมบ่
เขี่ยเบิ่ง
ลูกมันก็ได้นี่ อันนี้นะคะ ก็แม่ผู้ใหญ่กกอกก็เห็นอีกแล้วนะคะ ก็เรียกแม่ผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนมาเก็บเห็ดนะคะ
เอ็กซ์เลยนะบอก โอ้โหเด้อผู้
งาม
อันนี้บัดเท่านี่กู
แน่คือเลย
เขายืมก็ได้เนาะโอ้ยยืมซ้ำอีกแล้วนี่
หัวเต้าหัวเต้า มาเอสเชอ
อันนี้นะ
เห็ดกันนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ
หล่นกระตาเลยค่ะ
นี่ค่ะคือเห็ดผึ้งนะคะ เป็นเห็ดผึ้งข้าวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะอร่อยนะคะ เห็ดผึ้งชนิดนี้นะคะ แล้วก็มีอีกที่แบบที่สองนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเห็ดผึ้งนะคะ อร่อยนะคะ แต่แม่ผู้ใหญ่มีอีกนะคะ ก็เห็ดละโงกเหลืองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ